ขอบพระคุณทุกคนมาก ครับผมขอบคุณมากๆครับ ใครใครเอาไว้ปีสิ้นปีก็ขอให้เนาะ มีความสุข ครับ สิ้นปีครับ ขอบคุณนะครับ
ทุกคนไม่ต้องตามมานะคะ ขออยู่เลย
ขอบคุณนะครับ
ไม่ตู้ม
อ้าวอาม่าอยู่ไหน อ้าวอาม่าเดิน แกบอกว่ายืนสูงสูง อ๋อเจอแต่ซ่อ เห็นอาม่าป่ะ
เจอค่ะอาม่าเดินไปนู่นแล้ว
ในชีวิต ไว้เจอกันนะครับในปีหน้ารับรองว่าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็อดทนรอนิดนึงแล้วเจอกันนะครับ Happy New Year Merry Christmas ครับ คอมเมนต์ อยากให้พูดอะไรครับ แค่ฝากว่ารับดูแลรับบทนี้นะครับ แล้วก็ฝากมาดู Mufasa ได้ที่เมเจอร์ซินีเพล็กซ์ครับโอเค ภาษาไทย นะครับพร้อมนะครับสามสองสวัสดีครับฝากถึงแฟนๆคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้ช่วงเวลาวันหยุดเทศกาลแบบนี้นะครับผมมาดู Mufasa กันได้นะครับที่ Major Cineplex ทุกสาขานะครับผมตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพากย์ไทยหรือพากย์ภาษาอังกฤษนะครับผมแต่อยากให้เชียร์ดูพากย์ไทยครับเพราะว่าพากย์สนุกมากฉะนั้นเจอกันนะครับ Disney Mufasa The Lion King ครับผมที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex ครับ ขอบคุณค่ะ ไปด้วยครับ ครับมองกล้องนิดนึงนะครับ ไปแล้ว โอเคครับสุดท้ายครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ ฮารุโกะโกะกับฮารุกะฮารุโกะฮารุโกะ สวัสดีครับฮารุโกะฮารุกะแล้วก็ฮารุมินะครับผมเอ่อโอเคกิเดสกา <laughs> สบายดีไหมครับ Uh, I hope you guys having a good good time แล้วก็ขอให้ uh, you having a good good time in Christmas and uh, New Year. So uh, I wish all of you all the best in every moment um, at the end of this year and the next year is coming for you, okay? Happy New Year ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอตัวก่อนนะคะทุกคน สวัสดี
สบายさよならさよならครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
เออ พี่เดี๋ยวส่งไปให้ ไม่ส่งแล้วเมื่อกี้คุยไปแล้ว
ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันครับ